วันนี้ผมจอมพลดาวสุโขและ World Rewind เล่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนโลกอยากชวนทุกคนย้อนเวลาไปยังช่วงวันชื่นคืนสุขของเศรษฐกิจญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ 1980 หรือเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้วกันนะครับ ในตอนนั้นคนญี่ปุ่นใช้ชีวิตอย่างหรูหราอู้ฟู่ โดยที่ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่มั่นใจนะครับว่าพวกเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าช่วงเวลาแห่งความอู้ฟู่จะจบลง ด้วยฟองสบู่ทางเศรษฐกิจลูกใหญ่ เราจะพยายามให้ทุกคนเห็นภาพให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็แล้วกันนะครับว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นยุค 80 มันอู้ฟู่ขนาดไหน แล้วเกิดอะไรขึ้นถึงได้พังทลายลง กลายเป็นทศวรรษที่สูญหาย ซึ่งดูทรงแล้วเนี่ยก็เพิ่งจะแก้ได้ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานี้เองแหละครับ ซึ่งถ้าพอลองย้อนดูไปแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนคงเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ว่าวิกฤตเศรษฐกิจนั้น แม้จะเกิดคนละประเทศ แต่ก็มีหลายอย่างครับที่เป็นสัญญาณที่คล้ายกัน ซึ่งถ้าเราจับจุดดีๆเนี่ยก็อาจจะเอาอดีตมาคาดการณ์อนาคตได้ด้วยครับ ประเทศญี่ปุ่นคือผู้พ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะครับ จุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่ของประเทศนี้ก็เลยต้องเริ่มจากเศษซากครับ แต่วิถีแบบญี่ปุ่น ผู้คนในยุคนั้นก็พิสูจน์แล้วแหละครับว่าจากเศษซากเนี่ยก็สามารถเติบโตเจริญรุ่งเรืองได้ ภายในช่วงเวลาที่เอาเข้าจริงก็ไม่ถึง1ชั่วอายุคนด้วยซ้ำจากการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ในปี 1945 ญี่ปุ่นผ่านระยะฟื้นตัวเข้าสู่ช่วงเวลาที่เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว จนถูกเปรียบเปรยว่าเป็นปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่น ในช่วงทศวรรษที่ 1960 ถึง 1970 นะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์ เห็นได้จากตัวเลข GDP ของญี่ปุ่นครับที่ในปี 1960 อยู่ที่ 44,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พอปี 1970 พุ่งทะยาน 5 เท่าครับไปอยู่ที่ 217,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นผลมาจากความต้องการในประเทศที่ขยายตัวนะครับ และครอบครัวชาวญี่ปุ่นเองก็กำลังยกระดับเป็นชนชั้นกลางที่มีกำลังซื้อมากขึ้น ตัวเลขที่น่าตกใจก็คือในช่วงพีคที่สุดในปี 1989 ตัวเลข GDP ญี่ปุ่นพุ่งสูงไปถึง 3,110,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เปรียบเทียบกับตัวเลขที่ผมค้างเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเลข GDP กว่า 3 ล้านล้านบาทเนี่ยมากกว่า GDP เมื่อปี 1960 เกือบ100 เท่านะครับ และมากกว่าตัวเลข GDP เมื่อปี 1970 ประมาณ 15 เท่าด้วยกัน ในปี 1989 ครับประเทศญี่ปุ่นประเทศเดียวนี่นะครับกินส่วนแบ่งเศรษฐกิจโลก 10% ย้ำนะครับ ญี่ปุ่นประเทศเดียว เท่ากับ 1 ใน 10 ของเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยดูจะหอมหวาน ก็เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเติบโต จนกลายเป็นตลาดหุ้นใหญ่ระดับโลกเช่นกันนะครับ อยากไปดูชุดข้อมูลอีกชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ มั่นใจว่าชุดข้อมูลนี้จะทำให้เราได้เห็นการเติบโตของตลาดหุ้นญี่ปุ่นแบบก้าวกระโดดแน่นอน คืออย่างนี้นะครับ ดัชนีนิเคอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นย้อนไปปี 1980 เฉลี่ยจะอยู่ที่ 6,867 จุด นับตั้งแต่นั้นดัชนีนิเคอิก็พุ่งต่อเนื่องทุกปีไม่มีหยุดนะครับ เวลาผ่านไปจนสิ้นทศวรรษที่ 1980 ดัชนีนิเคอิพุ่งไปอยู่ที่ 38,915 จุด จุดพีคของดัชนีนิเคอิในปี 1989 พุ่งทะลุ 39,000 จุดด้วย มีการเปรียบเลยนะครับว่าในช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นพุ่งสู่จุดสูงสุดนั้น ตลาดหุ้นญี่ปุ่นครองส่วนแบ่งตลาดหุ้นโลกถึง 45% เกือบครึ่งเลยนะครับ เหนือกว่าตลาดหุ้นของอเมริกาที่ครองส่วนแบ่งอยู่ที่ 33% ครับเศรษฐกิจที่ดูจะเติบโตแบบก้าวกระโดดทำให้วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นในสมัยนั้นเต็มไปด้วยความสดใสนะครับ ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลใจเลย เราไปดูตัวอย่างชีวิตของคนในยุคนั้นกันนะครับ มีตัวอย่างคนหนึ่งที่เล่าเรื่องนี้ได้ดีครับ เป็นตัวอย่างของคุณปู่ที่มีชื่อว่าคาซาคุนิยามาซากิ ตอนนี้เขาอายุ 87 ปี เท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเป็นหนุ่มวัยกลางคนเลยนะครับ อายุประมาณ 40 กว่าๆ คุณปู่เล่าย้อนในตอนนั้น บอกว่าตอนนั้นเนี่ยบทสนทนาของทุกคนคือทุกคนอยากสมัครเข้าเป็นสมาชิกกอล์ฟคลับครับ ทั้งที่ไม่มีใครสนใจเรื่องกอล์ฟหรือตีกอล์ฟเป็นมาก่อนตั้งแต่แรกด้วยซ้ำนะครับ ค่าสมัครเข้ากอล์ฟคลับในตอนนั้นก็สูงถึง 500 ล้านเยน ซึ่งคิดตามค่าเงินขณะนั้นก็สูงถึง 128 ล้านบาท เรื่องนี้มันดูเวอร์มากเลยนะครับ เอาเป็นว่าเอาเรื่องที่เวอร์น้อยลงไปหน่อยก็ได้ คุณปู่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะจากกรุงโตเกียวไปเมืองฮอกไกโดแบบเช้าไปเย็นกลับครับ ไปเพื่อไปกินราเมงมื้อเที่ยง ซึ่งถ้าคิดในตอนนี้ก็ดูจะเป็นการเดินทางที่ฟุ่มเฟือยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าระยะทางจากกรุงโตเกียวไปฮอกไกโดเนี่ยห่างกัน 831 กิโลเมตร เหมือนกับเราเดินทางจากกรุงเทพลงใต้ไปกินข้าวเที่ยงที่จังหวัดตรัง แล้วตอนเย็นก็เดินทางกลับมาที่กรุงเทพ คือแม้ว่าระบบขนส่งมวลชนเขาจะดีกว่าเรานี่นะครับ แต่ผมก็คิดว่ายังไงมันก็ดูเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือยอยู่ดีนั่นแหละ อีกหนึ่งความหลังมาจากอีกคนครับ มาจากชาวต่างชาติที่เคยทำงานอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่าไมค์อัลเลน เล่าย้อนความทรงจำกับรอยเตอร์ บอกว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวเขาได้ซื้อแมว แมวนะครับ ราคา 1,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 30,000 กว่าบาท ซื้อให้แฟนเป็นของขวัญครับ เขาเปรียบเทียบเลยแบบนี้เลยนะครับว่าในตอนนี้แค่ของขวัญราคา 20 ดอลลาร์เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ซื้อให้แล้ว ฟังแบบนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปตีความนะครับว่าเขาคนนี้รักแฟนน้อยลงหรือว่าไม่อยากซื้อของขวัญให้กับแฟนเขาแล้ว เพียงแต่ว่าเขาอยากทำให้เห็นภาพเปรียบเทียบครับว่าในตอนนั้นเนี่ยผู้คนใช้จ่ายเงินกันง่าย เพราะทุกคนต่างคิดว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะยังโตต่อไปได้ ไม่แผ่วไม่หยุดไม่ชะงักงัน ทุกอย่างก็เลยดูบ้าไปหมด ไม่ต้องถามเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ถ้าให้เปรียบเปรยบรรยากาศที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นยุค 80 เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเราหลับตาแล้วก็ลองนึกตามคงจะได้เห็นภาพที่ทุกอย่าง ดูสดใสไปหมดจากเศรษฐกิจที่เติบโตนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ส่งผลไปถึงบรรยากาศของเมืองด้วยแหละครับ บรรยากาศของเมืองภายใต้วัฒนธรรมป๊อป เพลงในตอนนั้นที่มีคำว่า citypop ขึ้นมา บางคนเนี่ยบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เป็นฐานรากของ J-pop ยุคตั้งไข่ มีภาพยนตร์ เกม แฟชั่นของญี่ปุ่นในขณะนั้นที่เฉพาะตัว มันเชื่อมโยงทุกอย่างจริงๆ อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ระหว่างเศรษฐกิจญี่ปุ่นในตอนนั้น กับแฟชั่นญี่ปุ่นยุค 80 ที่เอาเข้าจริงก็เริ่มกลับมาฮิตอีกครั้งในตอนนี้ครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่เกื้อหนุนกันไปมานะครับ จนทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นสดใสและเติบโตแบบก้าวกระโดดก็คือราคาที่ดิน ที่บอกว่าเกื้อหนุนกันไปมาเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ทำให้ราคาที่ดินในญี่ปุ่นพุ่งสูงขึ้น ซึ่งในขณะเดียวกันเมื่อราคาที่ดินพุ่งสูงขึ้นก็เป็นโอกาสของคนญี่ปุ่นครับที่จะเพิ่มพูนความมั่งคั่งของตัวเองให้รวยยิ่งขึ้นไปอีก แต่เตือนไว้ก่อนตรงนี้เลยนะครับว่าการเกื้อหนุนกันไปมาระหว่างเศรษฐกิจญี่ปุ่นกับราคาที่ดิน มันกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้เกิดฟองสบู่แตกในเวลาต่อมาครับ ไปดูชุดข้อมูลอีกสักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับราคาที่ดิน สถิติราคาที่ดินในช่วงปี 1956 ถึง 1986 ช่วงนี้ประมาณ 30 ปีเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าราคาที่ดินในญี่ปุ่นช่วงนั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้น 5,000% ครับ 30 ปีพุ่งขึ้น 5,000% เลยนะครับ ขณะที่ในปี 1987 ปีเดียว ราคาที่ดินในกรุงโตเกียวพุ่งสูง 58% ปีเดียวนะครับ พุ่งขึ้นเกินครึ่งเลย ถามว่าราคาที่ดินในญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยแพงแค่ไหน เรามีตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆ เทียบกับที่ดินในอเมริกาก็แล้วกันนะครับ นึกภาพออกใช่ไหมครับว่าสหรัฐเนี่ยมีพื้นที่ใหญ่แค่ไหน ถ้าเทียบพื้นที่ระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นมีพื้นที่เท่ากับแค่ 4% ของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับ คือญี่ปุ่นเนี่ยจะมีขนาดใกล้ๆกับรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ แต่แม้จะมีขนาดเพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เท่ากับรัฐรัฐหนึ่งของอเมริกาเท่านั้นเนี่ย แต่มูลค่าที่ดินของญี่ปุ่นกลับสูงกว่ามูลค่าที่ดินของอเมริกา 4 เท่าตัวครับ นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเปรยว่ามูลค่าที่ดินของพระราชวังอิมพีเรียลใจกลางกรุงโตเกียวที่มีขนาดประมาณ 3.4 ตารางกิโลเมตร มีค่าเท่ากับมูลค่าที่ดินของรัฐแคลิฟอร์เนียทั้งรัฐเลยแหละครับ ส่วนราคาซื้อขายที่ดินตามปกติในกรุงโตเกียวนั้นก็ถือได้ว่าสูงกว่าราคาซื้อขายที่ดินในย่านแมนฮัตตันถึง 350 เท่าตัว จุดจอดรถบางจุดในญี่ปุ่นเนี่ยยังมีราคาแพงกว่าที่ดินย่านเซ็นทรัลพาร์คของนิวยอร์กด้วยซ้ำนะครับผมคิดว่าเราเห็น2ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นในตอนนั้น มั่งคั่งสุดๆไปแล้วนะครับปัจจัยหนึ่งก็คือตลาดหุ้นที่สดใสอีกปัจจัยหนึ่งก็คือราคาที่ดินที่พุ่งสูง เรายังเล่าให้ฟังถึงชีวิตของคนญี่ปุ่นในเวลานั้นด้วยว่า เวอร์ขนาดไหน เชื่อเถอะครับว่าทุกคนในตอนนั้นไม่มีใครคาดคิดครับ ว่าวิกฤตกำลังรออยู่ในอนาคตเจสเปอร์โคหนึ่งในชาวต่างชาติที่เข้าไปทำงานในญี่ปุ่นช่วงนั้นยอมรับเลยครับว่าคนจำนวนมากรวมถึงตัวเขาเองเนี่ยไม่มีใครนึกเลยนะครับว่าการล่มสลาย จากความมั่งคั่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าจะเกิดขึ้นได้ครับตรงกันข้ามเลยนะครับทุกคนเชื่อว่าญี่ปุ่นจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนครองโลกในที่สุด และหายนะก็เกิดขึ้นตรงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ดินนี่แหละครับ คืออย่างนี้นะครับเมื่อที่ดินกลายเป็นทองคำราคาพุ่งสูงทะยานแถมยังเป็นปัจจัยสำคัญของความมั่งคั่งของญี่ปุ่น คนที่ถือครองที่ดินก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ แปลงที่ดินเป็นทุน คือเอาที่ดินเข้าธนาคารเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อนำเงินออกมาลงทุนทำธุรกิจ ธนาคารก็เห็นโอกาสจากตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มองว่าที่ดินเนี่ยก็เป็นหลักทรัพย์ที่เติบโตมีมูลค่าก็เลยยอมให้ปล่อยกู้ ธนาคารเนี่ยก็ไปเอาเงินจากแหล่งเงินอื่นมาปล่อยกู้ไม่ว่าจะเป็นเงินจากเงินฝาก เงินจากการลงทุนในตลาดหุ้นหรือแม้กระทั่งการกู้เงินจากต่างประเทศ โดยสถิติเมื่อปี 1990 ครับพบว่าที่ดินกลายเป็นสินทรัพย์ที่ถูกนำมาใช้จำนองในธนาคารญี่ปุ่นมากถึง 22% นี่ยังไม่รวมสถาบันการเงินอื่นๆที่ไม่ใช่ธนาคารที่เราเรียกกันง่ายๆว่า non-bank นะครับที่เปิดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเพื่อให้บริการเงินกู้ที่ใช้ที่ดินเป็นหลักทรัพย์จำนวนมาก เงินกู้เหล่านี้ก็อย่างที่บอกนะครับชาวบ้านที่มีที่ดินก็เอาที่ดินไปเข้าธนาคารแล้วเอาเงินออกมาลงทุนธุรกิจโดยมีธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กหรือว่า SME อยู่ในกลุ่มที่เอาเงินก้อนนี้มาลงทุน 75% ทีเดียว และแล้วฟองสบู่ก็เกิดขึ้นครับ ราคาที่ดินเริ่มตกไล่เลี่ยกับสัญญาณทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่เริ่มไม่สดใสอีกต่อไปแล้วนะครับ มีบทความหนึ่งฉายภาพตอนนั้นได้ชัดเจนมากครับขอหยิบยกข้อมูลจากบทความของคุณโรนัล ซูเลซากินักวิจัยประจำศูนย์วิจัยเอเชียตะวันออกแฟร์แบงก์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมาเล่าให้ฟังกันครับ บทความนี้ตอนหนึ่งเขียนว่าในช่วงปลายยุค 80 ธนาคารในญี่ปุ่นเหยียบคันเร่งปล่อยกู้ให้กับธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ สร้างสำนักงานในตอนนั้นมีอาคารสำนักงานใหม่ๆที่ดูเท่ทันสมัยออกสู่ตลาดจำนวนมากเลยครับเห็นได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือที่กรุงโตเกียว ในยุค 80 อาคารสำนักงานเหล่านี้เนี่ยใช้เวลาไม่นานก็จะมีคนมาเช่าจนเต็มนะครับหลายแห่งเนี่ยมีคนมาจองตั้งแต่ก่อนอาคารจะสร้างเสร็จด้วยซ้ำนั่นคือยุค 80 ครับ แต่พอเป็นยุค 90 อาคารสำนักงานที่ทันสมัยเหล่านี้กลับส่งสัญญาณว่าไม่มีคนมาเช่าเพราะว่าธุรกิจต่างๆไม่มีปัญญาจะสู้กับค่าเช่าที่พุ่งสูงขณะที่รายได้ก็เริ่มหดหายจากเศรษฐกิจที่เริ่มไม่สดใสนะครับ พอเจ้าของอาคารไม่มีผู้เช่า เจ้าของอาคารก็ไม่มีเงินไปจ่ายเงินกู้ให้กับธนาคาร ปัญหาค้างจ่ายก็เกิดขึ้น ในตอนนั้นเนี่ยธนาคารเห็นเรื่องนี้แล้วนะครับ เพราะว่าถูกเบี้ยวค่าจ่ายเงินกู้ แต่ก็ยังปกปิดข้อกังวลนี้เพิกเฉย และมีหนำซ้ำเนี่ยยังเชื่อว่าเศรษฐกิจที่สดใสของญี่ปุ่นจะไปต่อได้อีกด้วยนะครับ ทีนี้พอฟองสบู่เริ่มแตกเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างก็พังทลายเป็นลูกโซ่ครับเพราะเมื่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่สดใส บริษัทห้างร้านต่างๆ ก็ต้องลดต้นทุนโดยการจ้างพนักงานน้อยลง หรือต้องลดค่าจ้างลงมา คนที่รับกรรมก็คือบรรดาเด็กจบใหม่ครับ ในตอนแรกๆเนี่ยพวกเด็กจบใหม่กลุ่มนี้ยังมีทางเลือกนะครับ ก็คือไปเรียนต่อ ก็เลยทำให้สัดส่วนผู้ที่ศึกษาต่อเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากในตอนนั้น บางคนเนี่ยก็เลือกทำงานแต่ว่าเป็นงานพาร์ทไทม์รับเงินเดือนเป็น job โดยที่ไม่ได้รับผลประโยชน์อื่นๆ รวมถึงการไม่ได้โบนัส หรือว่าอาจจะได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น บทความของคุณโรนัลเล่าให้ฟังต่อนะครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีการถกเถียงกันแล้วแหละครับ ซึ่งครั้งหนึ่งเป็นการถกเถียงที่จัดขึ้นโดยหนังสือพิมพ์นิเคอิชิมบุน เอานักเศรษฐศาสตร์ชาวญี่ปุ่น และนักเศรษฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน ชาวอเมริกันที่ทำงานในโตเกียวมาดีเบตกันนะครับ คุณโรนัลเล่าในบทความเลยนะครับ ว่าในตอนนั้นเขาจำได้เลยครับ ว่ามีคนมาฟังเป็นร้อยคนเลย ฟังนักเศรษฐศาสตร์ชาวญี่ปุ่น ชี้จากสถิติในอดีต บอกว่ายังไงเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็จะเติบโตต่อไป แต่ผู้เชี่ยวชาญฝั่งอเมริกันมองต่างครับ เขาเอาสิ่งที่เห็นตรงหน้าณเวลานั้น มาชี้ว่าสิ่งที่เขาเห็นบนท้องถนนในโตเกียวตอนนี้ คืออาคารสำนักงานที่โล่งว่าง บริษัทไม่จ้างงานเหมือนในอดีต สัญญาณเศรษฐกิจตก เริ่มเกิดขึ้นแล้ว และเขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นไม่หยุดด้วย ตราบใดที่ไม่มีการแก้ปัญหาเงินกู้ที่ไม่มีคุณภาพอย่างจริงจัง ผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันในงานนั้นทำนายในตอนนั้นเลยนะครับ บอกว่าไม่ช้าก็เร็วบริษัทญี่ปุ่นจะต้องปรับขนาดองค์กรให้เล็กลง รวมถึงลดต้นทุนที่ต้องจ่ายให้พนักงาน ตั้งแต่การปรับลดสวัสดิการ ไปจนถึงการพิจารณาขึ้นตำแหน่ง และจะลงเอยด้วยการเก็บเฉพาะพนักงานที่จำเป็นเอาไว้เท่านั้นครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าทศวรรษที่สูญหายนะครับ นี่เป็นคำที่ใช้นิยามช่วงเวลาประมาณ 30 ปี หลังฟองสบู่แตก คือถ้าเราบอกว่ายุค 80 คือยุคอู้ฟู่ ยุค 90 ยุค 2000 มาจนถึงยุค 2010 นี่จะเป็นทศวรรษที่ถูกนิยามว่าเป็นทศวรรษที่สูญหายของญี่ปุ่นครับ นี่ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นซบเซานะครับ การเติบโตทางเศรษฐกิจโตแบบแทบจะไม่โตครับ คือโตอยู่ที่ประมาณ 1% เท่านั้น ยังไม่รวมถึงวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ซ้ำเติมเศรษฐกิจของญี่ปุ่นไปอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติธรรมชาติหลายครั้ง เศรษฐกิจโลกตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้ง วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ มาจนถึงโควิด -19 ที่กระทบฝั่งญี่ปุ่นมากบ้างน้อยบ้าง ทำให้ทางการญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องประคับประคองตัวเองไปเรื่อยๆ ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่ตกอยู่ในภาวะเงินฝืดครับผลจากการที่บริษัทห้างร้านกำไรน้อยลง การลงทุนต่ำเพราะว่าผู้คนเลือกที่จะเก็บเงินสดเอาไว้มากกว่า และทำให้อัตราการมีงานทำของญี่ปุ่นต่ำด้วย โดยอัตราผู้มีงานทำคิดเป็นแค่ประมาณ 15% ของประชากรญี่ปุ่นทั้งหมดเท่านั้นนะครับ ผลกระทบยังตามมาถึงสภาพสังคมด้วยนะครับ เกิดภาวะฮิคิโคโมริในญี่ปุ่นขึ้นมา คือการที่ผู้คนออกจากสังคม กักตัวเองอยู่คนเดียวในบ้าน ไม่ทำงานไม่เรียนไม่สุงสิงกับใคร ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อสังคมภาพรวมด้วย ในช่วงทศวรรษที่สูญหายทางการญี่ปุ่นได้พยายามแก้ปัญหาครับ ตั้งโจทย์หลักก็เรื่องของการแก้เงินฝืดนะครับ ซึ่งข่าวดีก็คือเมื่อช่วงประมาณต้นปี 2024 นี่เองครับที่รัฐบาลญี่ปุ่นเริ่มเห็นสัญญาณว่าภาวะเงินฝืดในญี่ปุ่นกำลังจะหมดลงแล้ว แต่เมื่อภาวะเงินฝืดจบลง ก็จะตามมาด้วยภาวะเงินเฟ้ออยู่ดีนะครับพอเป็นเงินเฟ้อเนี่ยก็ต้องกังวลเรื่องข้าวของที่อาจจะราคาแพงขึ้น แต่ว่ารายได้ของประชาชนเท่าเดิม ตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาที่รัฐบาลญี่ปุ่นต้องรับไม้ต่อต่อไปว่าจะทำอย่างไรที่จะกระตุ้นการบริโภคในประเทศได้บ้าง ซึ่งก็ต้องจับตากันต่อไปนะครับลองย้อนไปดูว่าทำไมถึงเกิดฟองสบู่แตกขึ้นมา หรือทำไมเศรษฐกิจในบางประเทศที่ยังวิกฤตยังไม่มีกำลังซื้ออยู่ ก็พอเห็นความคล้ายคลึงในตรงนี้อยู่นะครับ นี่แหละครับคือ World Rewind เล่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนโลก ที่เราจะชวนมองย้อนอดีตทำความเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และมองภาพมาที่ปัจจุบัน ที่อาจจะช่วยให้เราคาดการณ์อนาคตได้บ้างไปพร้อมๆกันนะครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ และอย่าลืมติดตามเราในทุกช่องทางครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.